สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย มื้อนี้นวลพารวยก็มีโอกาสมากราบนมัสการปู่ดำค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่นก็ นัดให้มา ตาม ตัวเลขแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ ปู่ดำละว่านัดวันที่สามสิบจังมาเด้อว่าซั่นก็เลย มาตามนัดล่ะค่ะพี่น้อง เอาไปกราบนมัสการปู่ดำนำกันค่ะ
บังของข่อยแล้วเนาะ
มันเขียนที่เพิ่นบอก
สูง
สี่คู่
โอ้แค่นี้เนาะปูเออครับผมครับผม
มันสิเลขจังซี่แหละ
ตามนั้นนะ
น้อย
วางเลยกันเลย อ่ะ
เอาหนึ่งสองสาม
มันมันฮ้อนคักบ่ได้นุ่งเสื้อ บ่อายหมู่เจ้าดอก
ค่ะ
ครับ
อืม บ่เป็นหยังดอกปูบ่ได้
บ่ได้เอาบ่ได้ทายเอาดอกปู
มันมันฮ้อนคัก
กราบนมัสการจ้าปู่
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
อ่า อันนี้ เออกะ มันก็บ่ผ่านสองงวดเนาะ
ครับผม
อันนี้คิดแล้วคิดว่างวดนี้ว่าสิผ่าน
งวดนี้ว่าสิผ่านมันบ่ปู
คิดคิดว่าซั่นล่ะภูมิเจ้าที่ว่า
อืมวันนี้ปูคิดว่าสิผ่านเนาะค่ะ
จะจะให้ผ่านว่าซั่น เขาว่ามาสิก็ว่าไปนำ
โอ้ภูมิบ่ปู
เขาว่ามาสิก็ว่าไปบอกนำโยมไปถ้าเป็นเรื่องที่ก็มาผู้ก็นั่ง สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งขอพรจากเจ้าที่ทางปู่ตาเจ้าพันดอกยางคนบุญหมุนได้ถือมาถึงห้าแล้วกับเพ่งกระแสที่ไปขอพรจากพุทธนะนี่ก็นั่งสมาธินอนเขาก็วางกันแล้ว คิดว่างวดนี้จะให้ผ่านไว้กัน อ่ากันนี้ เอออันนี้อาจสิรับพรบนคิดว่า
นั่นแหล้วก็คุยกับปูไปสักพักหนึ่ง
เออมันคือ
เดี๋ยวปูคุย
ก่อนปู
บ่บ่
คุยคุยจักหน่อยก่อนว่าเป็นไหนปู
เอาเอาฮอดรูปฮอดภาพนำบ่บ่
เออ
บ่ครับเอาแต่เสียงปูนี่
เอาแต่เสียงค่ะ
เอาเสียง
นะครับ
ปูมีฝันมีหยังบ่มีจังไดครับ
เด้อเสสิ
ปูนิมิตฝันไป
ใส่ก็
นิมิตไปครับ
ฝันไปครับงวดนี้
ฝันดีบ่ฝัน
ฝัน
ครับ
ฝันบ่ครับ
แล้วก็ก็คิดแล้วก็ความฝันแล้วเขามานิมิตบอก
ครับผม
เมื่อคืนนี่แหละอืมก็ว่าจังซั่นแหละดานั่น แหละเขาบอกภูมิเจ้าที่บอกมา อันนี้ปู่ดำก็บอกมือเจ้าไปอย่างสิแหละ
ครับ
เออเขาก็วางสั่นเขาก็บอกไปตามตามภูมิเจ้าที่เขาบอก ภูมิเจ้าที่อยู่หันมีประมาณ เก้าคนเนี่ยเป็นนุ่งชุดขาวมา อยู่วัดป่าเวฬุวันอยู่โพ้นเราจะมีต้นสัก ต้นดูต้นบกโพ้นใหญ่ติดกับสระ คือภูมิโพธิสัตว์ก็หมายความว่าหาสิ่งของมาตั้งบ้านตามลำธารตามห้วย นั่นแหละฮะนี่มาถึงนั่นมันก็มีใดแล้วก็ฉีดน้ำไปวัดดงมะพร้าว ทั้งนี้ก็ไปบ้านนาดบ้าน ไผ่แล้วก็ลงห้วยหลวงนั่นแหละผู้ได้ฝังท่อเด้ ฝังท่อหมด วันหมื่นกว่าเขาสองหมื่น ฝังท่อเป็นทางนาค ทางพระเจ้าสุทโธเที่ยว นะ อันนี้อันนี้รับพรเนาะเอาเฮ็ดแล้วซะ
เอา
เฮ็ดเฮ็ดแล้วซะก็รับพร
ปูน ขอจานนะจ้ะปู
ใช่
อาจารย์
อืมเออจาน
จาน
อ๋อ
จานผู้ผู้อมฮ้อน
ครับ
เอา
เอาละเด้ออมฮ้อน
จานจังไรคือมีเทั้งห้อนเนาะบัดนี้
เอารถเอารถ
มันแจกมันแจก
ผู้อมฮ้อน ผู้ซื้อมาเท่าละสองห่อแล้วก็เมื่อแต่ซื้อแล้ว
อืม
อมฮ้อน
อ่ะใจจะตุปัจจัยก่อน
ปูฝันว่าเจ้าพุ่มพุ่มเจ้าทีเพิ่นมาบอกติปู
ภูมิเจ้าที่มาบอกกันแหละก็ว่า
พุ่มเจ้าทีเพิ่นนี่มีเก้าเก้า
ถามในเรื่องหมู่เจ้า
อืม
คนติปู
เออมีประมาณเก้าคน
โอ้ยเพิ่นบ่หน่อยตัวนี้
เออ นุ่งชุดขาวดิ เมื่อนึงเห็นวันผ่านเอาเห็น
อืมกำเอาห้อนลง
บอกเนี่ยเจนไปเบิ้งกันหน่อยเห็นมันจะไม่ต้นบกไง
เก็บออกหมดรถ
แล้วสามเก้า
เอออันนี้คิดแล้วเออเอาอมรถได้ เรื่องนั้นไม่เป็นห่อบ่ได้ผู้ซื้อมาเท่าละสองห่อฮ้อนอมฮ้อนปิด นั่นแหละ งั้นมันแห่งน้ำลายนั่นนั่นนี่ แต่ อันนี้เรียก
ปู ปูงวดนี้มั่นใจแม่นบ่จ้ามั่นใจหลายบ่ค่ะงวดนี้
ใช่ก็
ถามให้เนี่ย
ปูมั่นใจว่าครับงวดนี้
ก็คิดเลยว่ามั่นใจเนาะตัวที่
ตัวใดล่ะ
ตัว
ผู้
ผู้ต่อมันที่สุด
ตัวใดเด่นจ้าปู
อันนี้เด่นนี่ก็คือหนึ่งผู้สั่งซื้อ อ่าห้าสี่หนึ่งกันหาใบแล้วได้มาแล้ว
สี่หนึ่ง
สี่
อ๋อ
สี่
หนึ่ง
แล้วก็
หนึ่งปูมั่นใจ
หนึ่ง หนึ่งเก้าห้า
โอ้เด่นเก้าหากับสี่หนึ่งนี่แหละเนาะ
เออ
โอ้มันนั่นเพิ่นเด่นตามตัว
แล้วก็สามแปดห้าผู้ซื้อลอตเตอรี่แล้วยังหาใบ
แปดห้า
สร้างเข้ามาแล้ว
อืม
แปดห้า
สามแปดห้าแล้วมั่นใจมานั่นล่ะ
เขามาให้เศร้า
คันคันสั่นก็
แต่ว่าลอตเตอรี่เราซื้อไว้
ก็มันใจหมดนั่นแหละเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเด่นหมดทุกตัวละที่เราคัดออกมานี่
เพราะว่าก็มีสี่คู่หนึ่งเนาะค่ะ
อ่างวดงวดที่ผ่านนี่ พระเจ้าก็ถามอย่างสิแหละคือไม่เขาถามปู่นะ เน้นตัวใดปู่ว่าซั่น เน้นหนึ่งหกศูนย์ครับ
อืม
อ่าหนึ่งห้าสี่ว่าซั่นเขาเจ้าก็ซื้อลอตเตอรี่
ครับ ลอตเตอรี่มันก็ถือเลยตัวหนึ่งหกศูนย์
เมืองสุรินทร์น่ะถือสิบใบหนึ่งหกศูนย์
ครับ
ค่ะ
ครับ
ยะโสธรน่ะถือห้าใบ
สามตัวเขียนไว้นะ
เมืองกรุงเทพถือสิบใบ นั่นแหละถ้านี่งวดนี้เขาว่าจังซั่นละปู่ก็ ปู่ก็วงจักคือกันแล้วเขาว่ามาได้เว้าไปให้ผู้เจ้าฟังจังซั่น นั่นแหละ
ผู้มั่นใจตัวได้หลายที่สุดปู
ปูบอกสามตัว
นะ
มั่นใจตัวได้หลายที่สุดมักตัวได้หลายปู
มักหลายนี่หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า เอาสามตัว
อืม เอาอันนี้หยิบจับลอตเตอรี่แล้วครับบางหันปูให้หนึ่งหกศูนย์
เออ
จือเลย
เขาก็ถือ
ถือเหรอ
เมืองกรุงเทพก็ถือสิบใบสุรินทร์สิบใบ
บุญ ครับ
ยโสธรห้าใบ
เก้าห้า
อันนี้ก็
ผู้ก็เจ้าสลาดหาเนาะ
ห้าสี่
ครับ
เออ
สามแปดหารบ่ค่ะ
สามแปดห้า
สามแปดห้า
ผู้ซื้อไว้แล้วย่างห้าใบ
อันนี้ อันนี้ลอตเตอรี่ปูเนาะ
อืม
อืม
ค่ะอันนี้ที่
เลขหน้าเลขท้ายเลขหลังกับวันไปเด้อครับ
ปูหยิบลอตเตอรี่ไว้
สามหางปูซื้อไว้สามหาง
เลขสามตัว ครับ
อันนี้อัน ไปมาหลายหม่องหลายบ้านแล้วบ่
ก็หลายหมองอยู่ปู
เอ้ อันนี้ให้แบบได้ไดล่ะให้แบบ
คือกันคือกันกับเมียอยู่เก้าหานี่ครับ
ละ เอ้
เก้าหา
กับสี่หนึ่ง
กับสี่หนึ่งครับ
อืม
เก้าหากับสี่หนึ่งคือกัน
เออคือกัน
ครับ
เอออันนี้ อันนี้ทั้งเนี่ยสิให้พรเนาะ
ครับ
ค่ะ
ให้พร
อาจารย์
อืมเออเออ
ได้แล้วครับตอนนี้
ครับเอาถวายจตุปัจจัยปู
เอานี่นี่ นี่
ปัจจัย
พ่อได้ซื้อน้ำซ่ากาแฟปู
อืม อืม ก็ดีละมีปัจจัยอันนี้อาจจะจะให้พรประเสริฐได้เออเขียนไว้ก่อน ได้ผูกแขนอยู่ตรงไหนอันนี้มันหัวตรงนี้
ว่าเป็นหยังดอกปู
มันเป็นหยังหรอปูมาอยู่บ่เศร้า
เนี่ย
ปูสิย่างเมื่อย
นะ
มา
โอ้
ผูก
อยู่บ่เศร้า
ว่าตอนนี้ย่ำได้เฮียย่ำนั่น
ผูกใครว่าเศร้ารุดมันเนาะผูกใครอันนี้ว่าแล้ว
อันนี้ของผมบ่เฮียจักเทีย
เออ
ปูบ่ยั่งจักเทียหลุดเสียทุกเทีย
อาถรรพ์แค่เลย
อาจารย์แจ้
อาถรรพ์แค่เด้อผู้ผู้อยู่เนาะ เออผู้ผู้มันนั่นได้บอกผีได้บ่ได้ อยู่หันยิงตัวตายผูกคอตาย โอ้ทำพิธีให้เผามัดบ่ให้มาลงเบาลงหยัง เราจะทันสมัยในเมืองเขาก็เผากันหมดคือหนึ่งแล้วบอกเจ้าตายแล้วเด้อไป ไปตามทางของเจ้า ถ้าเจ้าไม่เชื่อฟังจะมาวุ่นวายตามบ้านตามวัดตามว่าถ้าเจ้าไม่เชื่อเนี่ยข้าพเจ้าจะอัญเชิญยมโลกยมทูตเทวทูตเนี่ยมาลากคอจะไปขุมนรกใหญ่นะขุมนรกใหญ่ก็คือมีต้นเหี่ยวต้นอย่างคนเด่นอย่างอะไรอยู่ใน อยู่ในพระเวทรูปพระเวท
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละผู้บอกผีใดผู้ใดต้องต้องไป
เดี๋ยวให้เล่าให้พรครับต้องค่อยให้เบิ่ง
บ่ไปว่าได้
ที่
ตัวเลข
อันนี้คมเบาเด้แต่ว่าใช้คาถา
แปดละ
ครับผม
เออนี่คาถาบ่ได้ปราบผีใดบ่ได้
ครับผม
มองใดอยู่บ่ใดหรือว่า อ่าผีมาอยู่เฮือนหลอกบ้านเลยเฮือนนี่บอก ผู้ที่ไปสูดถอดแล้วก็บอกเขาได้ดีแล้วก็ อ่าขับแล้วก็ฝังหินเจ็ดก่อน รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามาบ่ได้บ้านนี่ก็ มีสองหม่องให้นอนบ่ได้เอาเออเอาแค่นี้เนาะ
ครับผมนิมนต์ปู
ครับ
เออเดี๋ยวจะให้พรประเสริฐบัด
ค่ะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวอันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำและพระจันทร์วันตุโน จำพวก ยู ยู เอฟ หรือยูเทปก่อน
YouTube
YouTube
ยูทูบเบอร์ครับ
นะ
YouTube
YouTube ปู
ยูทูบ
ครับ
ยูทูบผู้ให้ทานไหมทำบุญ
ค่ะ
ครับ YouTube นะครับ
หรือ
นี่เราเฮฮาพารวย
เออนี่ฟังเลย
รัตมณีชาแนลสอพาโชค นวลพารวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มนตการพารวย
อืม
มงคลแปดเก้า
เออ
ครับช่อง YouTube
คิดแล้วจะพูดที่นั้น เอฟ ซี ที่ผู้ที่ทำมาทำบุญร่วม
ปูปูเบิงค่ะ
แอดมินครับ
ปู
นะ
ผู้เบิงนี่ เอฟซี
เบิ่งเอฟ
เอฟ ซีเพิ่น
ซีครับ
เดี๋ยว
เป็นเพิ่นเป็นผู้เบิ่งค่ะ
เออเป็นผู้เออ
อันนี้ YouTube ค่ะ
บอกปูว่าที่มาทำบุญ
แอด
เออ
นี่ค่ะเป็นแอดมินค่ะปู
เออ
เป็นแอดมิ
แอดมินแอดมิ
แม่นครับ
นค่ะ
นครับ
ที่เฮาถวายเงิน
เอฟซีเออ อันนี้ก็ทำเอาเพราะว่าเราชั่วจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ใช้เวรใช้กรรมมาร้อยชาติพันชาติมากินมนุษย์แล้วเป็นมนุษย์แล้วในรักษาความเป็นมนุษย์ไว้ก็ทำบุญให้ทานละศีลว่าเราทำบุญใหม่ผสมบุญเก่าไว้ถึงไม่ถูกหวยหรือเบอร์หรือหรือถูกจะทำมากถ้าไม่ถูกจะทำนิดทำหน่อยไป เราทำบุญใหม่ผสมบุญเก่าเพื่อ
ได้บ่ดอกบ่แม่นเลข
อุทิศส่วนบุญไปหาเจ้ากรรมนายเวรปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรีบุตราจะได้รับส่วน
เดี๋ยวนี่ดอก
ได้มาแล้วหาเก้าสอง
บุญจากเรา ที่นี่เราเป็นคนก็ได้บุญเป็นเราทำตัวมีกำไรชัดหน้าอันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำวัดป่าเวฬุวัน
อืม
จะให้พรประเสริฐต่อญาติโยมทั่วประเทศ อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำและพระอาจารย์วัฒโนขอพร จากสังพระบาทพระเจ้าอยู่หัว สวรรคตแล้วพร้อมสมเด็จย่า ให้ที่ดินราษฎรประชากรอาศัยอยู่ในลงมาเป็นตบะเดชะอันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำและพระอาจารย์วัฒโน ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากคนในโลกที่คุ้มครองราษฎร ให้อยู่เย็นเป็นสุขนี้ลงมาเป็นตบะเดชะ อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำและพระอาจารย์วัฒโน ขอพร จากคุณพระพุทธสงฆ์ล่ำคุณพระธรรมที่สูงส่ง คุณประสงค์หรือว่างโล่งโปร่งเย็นมาเป็นตบะเดชะไล่โรคไล่โศกไล่ โรคไล่ภัยไล่เคราะห์เสดียดจังไร โยมพ่อโยมแม่โยมน้องโยมน้องโยมลูกโยมหลาน พ้องยูทูบและ เอฟ ซี ที่จะทำบุญร่วมกับปู่ดำเจ็บเป็นไข้ป่วยกินยากินยาขอพยาธิถอยออกถอยออกถอยออกสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสดียดจังไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวไหนสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้ตายเคราะห์วัน ขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟภาวันตุเม ลักขันตุสุลักขันตุเจริญพร
สาธุ
อันนี้ ผู้ศึกษาพระไตรปิฎกควบคู่กับผู้ใดสร้างแผ่นดินคือโลก อหยังเกิดเป็นพร้อมแผ่นดินแน่ได้หมดผู้ใด
อืม
อยู่กับเจ้าคณะอำเภอโอภาโลขึ้นหกปี
อืม
อะไรอากาที่เรียกว่าศึกษาวิชาความรู้พระไตรปิฎกอยู่หันควบคู่คงเราอันนี้อยู่หันเพิ่มกับพอดีก็มาอยู่นี่ก็ สร้างแม่นหมดเลยพวกมณฑปเป็นกุฏิเป็นประตูโค้งที่พักร้อนถูกต้องเข้าใจแม่นผู้สร้างหมดหลังคาสีมาแม่นบ่แม่นแต่กระแพงแก้วออม ผู้ก็ไปไถ ป่าไปสร้างป่าวัดป่าหรือวัดบุญผู้ก็ไหลเลยเพราะว่าผู้
อืม
อ่าเป็นนาบุญเดินตาม รอยของพุทธเจ้าผู้ที่นำศาสนานั่นแหละ
แปลล่าปู
เขาสวดมนต์ไหว้พระเขาบ่ตัวพระตัวโยมอันใดใดก็ว่าได้
ค่ะมันคำค่ะ ค่ะปูล่าแล้วเด้อค่ะ
บ่ได้
ปูล่า
ปู
ก็ว่าบ่ได้
เลยครับ
อืม
นั่นแหละคิดแล้ว
ครับ ปูจะได้พักผ่อนครับ
เราก็บำเพ็ญเพียรได้ดีที่สุดนั่นแหละ
ครับ
พระครูปัญญาแล้วโยกโพแล้วผมไปใส่
ครับ
ศิลาได้ได้ปูบัดเนี่ย
อ่าไปแล้วปู
เออละเถอะว่าไปโดนก็เลย
ไปมองไม่
ครับ
ไปหลายก็เลยจะใส่ไอ
ก่อนปูครับ
สิฟ้า
อ่า
เอออันนี้ ความคุ้มครองมารอย่ามาใกล้เดินทางตลอดปลอดภัยมีชัยชนะถึงจุดที่หมายปลายทาง
สา ธุ
สา
เจริญพรเด้อ
สาธ
สาธุสาธุ
ุ
กสิเมดเท่านี้ตะขาวแต่ยังกับมาละ